ฟ้าสุดแบบสีเลือดแบบสีช้ำแบบสีแบบว่าอลังการงานสร้างแห้งแม่
เจ้าสิตามเองแม่นบ่
มาบอฉันก็มาตำมันเธอนี่แหละ
โอ้ย
โอ้ตำเองก็ได้มา
อยู่ลำลอง
จะให้แล้วน้องก็ตำก่อน
อันนี้ค่ะ
เราแล้วแล้ว
พี่อีทหนูหนูติดไหมเดี๋ยวประจ่า
ได้ครับ
มาใส่ค่ะ
นี่นี่ อัน
เงามากเลย
อย่างพี่อีทหนูขอโทษด้วยค่ะ สอนไหม
อีสานพาสวบนี่ ฉันเห็นตั้งแต่อยู่สวีเดน
เออไอดอลคอยละเจ้านะ
คุยกันอยู่นะ อืม แม่แม่ จำได้ปะ
แม่แม่เอียง
แม่แม่ อันผมมักแม่ลายผมอยู่ตมกรเลียนแบบแม่จนผมดังมีคนติดตามแม่มีที่ติดตามผมตั้งหลายแม่
แม่เราส่งปลาแดกมาให้กินพร้อมเลย
เออ ก็เอออีสานพาสวบเออ
ตั้งแต่อยู่สวีเดน
ใช่ตั้งแต่นานแล้ว
จากปีที่แล้ว
โอ้ตั้งแต่หาเก้าคนมั้ง
แม่นบอก
แมน อาถือให้น้ำในสั
เออ
ตั้งแต่ปีห้าเก้าพุ่นตั้งแต่คอยเฮ็ดงานอยู่อันเป็นผู้ซอยพยาบาลพุ่น
ไปพยาบาลอยู่ปุ่นเมียน
สมัยแต่เราอยู่หอ
แมน
แต่อยู่หอค่ะ
แมน
ตั้งแต่อยู่ตั้งแต่อยู่หอพักตั้งแต่เป็นพยาบาลอยู่ โอ้จริงๆจำบ่ได้ย้ายก็เลยจำอีสานพาสวบโอ้แต่นี่มันมันเป็นนางมันเป็นอีสานพาสวบแล้ว
แล้วมาก่อนหมู่เนาะเนี่ย เป็นแบบปูชนียสถาน
สายบุกเบิกนะเนี่ยปูชนีนะเนี่ย
ปูชนียสถานแบบว่าแห่งสายกิน
ที่ยังคงที่ยังคงมีชีวิตอยู่นะเนี่ย
กินเบิดเลยพักอิหยังควงหนาเบิดกินหอดใบยานาง คอยตามที่จ้างพักเด้
นานแม่นบ่
ยำหอดใบยานาง อืม อันอิหยังก็พักบัวคอยกินเป็นกระย้อนเจ้าอันละ ตอนแรกมันสิแบบ หินหินเนาะ
อืม
กินบ่เป็นแต่ว่าพักบัวเจ้ากินไปได้เสร็จเขาก็เลยกินตามเจ้า
แม่เอออยู่บ้านอยู่ใกล้กันแต่แต่บ่รู้ว่าอยู่ตรงนี้
สิมา เอา
ก็ได้ว่าเปิดอยู่ทางนี้จ้ะ
ท่านหาที่ได้ทั้งนี่ ตอนแรกจะหาในเมืองแต่ว่าหาบ่ได้ หาได้อยู่ว่าแพงแล้วก็บ่มีหม่องจอดรถ
เดี๋ยวนี้หัวงู
เอ้า ยายนี่อยู่ทางนี่ติ
เมียน
ยี่สิบยี่สิบนาทีสิบกิโลสิบ
อยู่อยู่เท่าใด
ไม่กะ
อยู่ไม่กลับบางนา
โอ้ ยขออยู่อุดมสุขคุณ
แต่ว่าอยู่ใกล้กันมันเป็น ทำไมฉันไม่อยู่ใกล้เราเราสองคนทำไมอยู่ใกล้กัน
ทำไมเพิ่งคิดพ่อ
ทำไมปอบได้มาอยู่ทางนี้กัน
ยายไม่รู้ว่าเธออยู่นี่จนไอ้นี่มันบอกแม่แม่อีสานพาสวบแล้วอยู่ใกล้บ้านแม่นี่ดิแม่นติฝืนเมียน ไปไปหาเราสั่นมันก็เลยพากันมาหาหาเนี่ยอีนี่ก็มาจากขอนแก่นอันนี้ก็มามาวันนี้เลย
อืม โอ้ไปส้มลมคนโสด
โอ้โหเครื่องครบมาก
ได้ได้ ตาสวดเหรอ
ตาสวยตาสวยไม่อย่างเนี้ย
ตาสวดกับซิมี่อันนี้หมูยอ แบบทุกอย่างวัตถุดิบดีทุกอย่าง อันนี้ก็คือแบบมาจากระยอง
ท่านผู้ชมบ่แม่นย่องเด้เขามาเบิ่งกะรู้ว่าดีบ่ดี ต้องมาเบิ่งด้วยสายตาพวกเจ้าเอง
ใช่
ร้านอยู่แถวใดพีท
เบิ่งเล็บมือนาง ฮะ
ร้านอยู่แถวใดจ้าบอกคนเนี้ย
บ้านบ้านใคร
ละละร้านเนี่ยอยู่แถวไหนคะ
อ๋ออยู่แพร่กษาสมุทรปราการครับ
เออ
อันนี้จะพืชเบิงต้องเลาะกระดูกออกให้หมด
อันนี้ทำเอง
มีมีคนทำให้ผมไม่เลาะหรอก
นี่แหละ คนจะรวยช่วยไม่ได้
จ้างเพิ่น อันนี้ใส่ไปวะ ตาสวดแบบพิเศษยายนี่มายามมันนี่ไอ้เราคอย
เอาหลายๆเลย ยายกะสิมา บ่รู้ว่าบ่รู้ว่าสิเว้าคำใด อันนี้มันคักก็พักตะคาร มันสะอาดอันนี้คือสะอาดสุดมองทุกอย่างแบบ นี่เขาทำด้วยใจเขา เขาทำด้วยใจเขาความธรรมชาติใช่อืมความธรรมชาติความทำด้วยความจริงใจมันก็จะออกมาที่รูปแบบหน้าตาอาหารเนาะ
เรากินยังไงเราก็ทำอย่างนั้นเลย
ไป
ไป
ตำ
ให้เราตำก่อนบอก
อืมให้เราตำก่อน
นี่ อันนี้คือตำตาสวดยายณีสวีเดนนะฮะโอ้
ยายนี่หีตีก็ได้
ปูสนียสถานแห่งการกิน มันนี่เลยว่าสมมาเพื่อนด้วยนี่แหละตำ
ตำตาสวด
ตำตาสวด
เมนู signature
สมม้าพร้อมเนาะ
นะ
อู้น้องใหม่กระแสบด้วยคือกินบ่
เอา อาหารร้านนี้ฉันว่าอร่อยทุกอย่าง
อ่า โม่ เอานี่ให้ยายนีชุดหนึ่งแต่ไม่ต้องเอาผักนะเอาแค่นี้เจอ
ถ้าตำบกอท่าใดก่อนถ้าเป่าแขนก่อนบ่
ก็สิตำมันบ่
ถ้าเป่าแขนก่อน <laughs>
พอมันสิมีสูตรสูตรของร้านนะ
จ้า จ้า
เอาเผ็ดหรือบ่เผ็ด
เอาเผ็ดแซ่บๆค่ะ
เอาบักพริกเด หรือเอาพริกแห้งรสบอก
พริกแห้งนั้นได้ พริกแห้งตัวแซ่บอีพอก่อนคำหำดำปื้อๆฮีดำปื้อๆ
นี่เด้ นี่เด้
ปาด
ว้าว
ปูนะ
ใส่ลงไปเลยจ้าพริกแห้งครับผม
โอ้
ประกอบความ
บอกความเอาสูตร
โซโล่พี่อีทโชว์
อันนี้ก็คือ
โชว์ฝีมือเอกเลยจ้า
เพิ่งไปออกบูธที่เซ็นทรัลพระรามสองมา
อืม
เดี๋ยวผมว่าก็ไปถ่ายงานนั่นเครื่องดื่มสู้กำลังนอนบลาเบิดขึ้น จนอยากนอนแห้ง ห้ามดื่มเกินวันละสองขวดคนซัดไปห้าขวด
เป็นจังไหน
ตาข้างเลยครับ
อันอันเบิ้ง ผัวขี่หึงยายเลยก็เลยสิกอดโตใส่ในคลิป
เราเมื่อหรอบ่พอไงพอไงเดือดเดือด
อืก็แต่งกระเป๋าสิเมียสวีเดนแล้ว
มันก็ขึ้นอยู่กับการเวลาแหละเนาะ ยังก็ได้
อืม โอ้ยสูกูไปบอกกับผู้ใดก็สิบ่ได้ก็สิพูดทุกเดี๋ยวนี้โลกใบนี้ก็สิมีแต่ผู้หญิงสักที
อันนี้อย่างเนี้ย
อัน
โจรสลัด
อัน
โจรสลัดเตีย
น้ำตาลทราย
อุ้ย
น้ำตาใส
ที่นี่มักรสใดปกติกินรสใด
มักโตเลย ยายคิดว่ายายกับโตสิเป็นสูตรเดียวกัน
นัวๆเนี่ยหวานๆหน่อย
เออ
ใส่ยีบอกพี่กันนี่
อุยใส่แล้วเนาะหน่อยหนึงหน่อยนึงก็ได้เออแต่พริกแห้งก็อร่อยมาก พริกตาสวด
ตามตาสวดตั้งขึ้นเองเพราะว่า ใส่ผ้ากันจองบ่
มาท่านรูปไปนะ
อีพออีแม่ข่อย บึ้มบ่มีจังหวะเลยแม่ยายนี้โอ้ย ขอบคุณค่ะ
ใส่พ่อบ่เนาะ
อื ม ค่ะ เอาตรงนี้
ซิมก่อน ถ่ายหน้าถ่ายตา เพราะว่าเครื่องมันหลายก็ปกติ ต่อซิมเด้อ แต่ว่าข่อยว่า ข่อยสิขึ้นแล้วล่ะ มาซิมซิม
อืม
โอเคไปนี่
โอเคแซ่บ
ตามสูตรเป๊ะ แล้วเราก็จะใส่ถาดเลยฮะ
ป๊าด เอาซะเด้อ
ปาด
ฉ่ำมากแม่
ห้องน้ำก่อน
อ๋อ
อันนี้อีสานพาสวบเด้อค่ะอันนี้ไม่ใช่นี่พาสวบ ไม่ใช่ส้มสวบสวบ
ปาด
มันติดเบิดบ่ล่ะ วายแล้วก็คักได้นี่
มาเซ็นไว้
<laughs>
มาคำนี้
ปูชนียสถานเนาะ
ตอนแรกยายว่ายายเซตคลิปอันมาสู้ขอเธอเด้เธอเออ
อ้าว นี่ละแล้ว
ป้า
บ่ต้องไปสวีเดนแล้ว
ไปแม่
ว่าแต่ โอ้ยกูได้สิหัว